แต่วันนี้จะให้แนะนำตัวเอง นะคะเฮ้ยอย่าไปกลัวลูกอย่าไปกลัว มีครูอยู่ทั้งคนหนูกลัวอะไร คนตั้งเยอะแยะอย่าไปกลัวลูกเดี๋ยว รอก่อนสิเดี๋ยวจะให้แนะนำนะบอกชื่อ บอกนามสกุล บอกชื่อพ่อชื่อแม่ได้ดีไหมไม่ดีนะบอกชื่อบอกนามสกุลเรียนอยู่ปไหน ยัง เอาชื่อเล่นด้วยผู้ปกครองก็จะได้เรียกง่ายๆ เอาเลยสิ อ่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงอรจิราธรรมเจริญชื่อเล่นชื่อปอนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/8ค่ะ
จะรีบไปไหนก็ไม่รู้
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงมณิตาเดชสูงเนินค่ะ ชื่อเล่นชื่ออุ้มค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/6ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงวรพิชาจิรเดชขจร ชื่อเล่นชื่อไอซ์ค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/7ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงอนันต์พรปิยยาตัง ชื่อเล่นชื่อกิฟต์ค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/7ค่ะ
เดี๋ยว ข้ามเธอไปก่อนได้ไหม ฉันอิจฉาเธอ เธอแลดูเลิศกับเพื่อน อย่าเพิ่งส่งไมค์ให้เพื่อนเดี๋ยวนี้เธอเป็นคนสุดท้ายขอร้อง
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงสรุดายัญญาจันทร์ ชื่อเล่นชื่อพลอยอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/4ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงปาริชาติปุญญการ ชื่อเล่นชื่อปูนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/1ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงนิชิตาบุญหนัก ชื่อเล่นชื่อพองอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/3 ค่ะ
อ๋อบุญหนักมากนะคะคนนี้
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงสมรัตน์เสนารสชื่อเล่นชื่อน้องฝนค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/4
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงอรจิรานิประดิษฐ์ ชื่อเล่นชื่อมะปราง อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/5ค่ะ
โอเคค่ะ ถึงทีเธอแล้วล่ะ ถึงทีเธอแล้วล่ะ
เด็กชาย
อย่าเพิ่งสิให้เขาแนะนำตัวเองก่อน
พูดเลย
สวัสดีค่ะดิฉัน ชายอาชิตพลลีรัตนา
อะไรเดี๋ยว
ชื่อเล่น
สวัสดีค่ะดิฉันได้ยังไงล่ะ
แต่ดิฉันครับผม
ดิฉันและเด็กชายด้วย
ชื่อเล่นชื่ออูอูอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/7ค่ะ
นินโน่ เจอความสามารถนะคะ